สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผู้ชมเคยมีปัญหานี้ไหมครับเนี่ยครีม เป็นครีมแบบหลอดๆแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือยาแก้โรคผิวหนังนะครับเป็นยาแก้คัน เวลาเปิดแล้วนะครับเนี่ยมันครีม มันจะพุ่งออกมาจากหลอดนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลย อันนี้เราก็เปิด ปากหลอดก่อนนะครับแล้ว อันเนี้ยคือมันจะมีที่เปิด นี่ผมจะทำแบบนี้ดูนะครับผู้ชม เนี่ยเวลาเปิด นี่พุ่งไม่มากนะครับเห็นไหมเนี่ยเวลาเปิดแล้วครีมมันจะพุ่งออกมาอันนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม แบบนี้นะครับเนี่ยมันจะพุ่งออกมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราไม่ปิดไว้เดี๋ยวมันก็จะออกเยอะ เราต้องปิดไว้ วิธีการที่ทำให้พุ่งก็คือทำแบบนี้นะครับเราต้องกระแทกนี้ก่อน นี่นะครับกระแทกให้ยามันลงมาอยู่ ข้างล่างนะครับ อันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูเลย อันนี้นะครับ อันนี้เห็นไหมไม่พุ่งแล้วนะครับ เพราะว่ายามันอยู่ลงไปอยู่ด้านล่างเยอะแล้วอยู่ที่ปากน้อยแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะไม่พุ่ง ถ้าเป็นแบบอันเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมผู้ชมเนี่ย เห็นไหมอันเนี้ยเนี่ยถ้าเราเปิดอีกมันจะพุ่งออกมาอีกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยมันพุ่งใหญ่เลยแต่อันเนี้ยอันที่ผมเคาะมันไม่พุ่งนะครับเห็นไหมเนี่ย รีบปิดนะครับเดี๋ยวเลยพุ่งออกมาเยอะ ก็ เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับเพราะว่า บางหลอดโอ้โหพุ่งออกมาเยอะเลยนะครับอันนี้ยังดีนะครับที่ผมทำให้ดูเนี่ยมันอยู่ที่อากาศด้วยถ้าอากาศร้อนมันจะพุ่งออกมามากเลยนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ